สวัสดีครับ กลับมาพบกันในช่องศรี.ธนนชัยกันอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยก็แล้วกันครับ มีคนถามกันเข้ามาเยอะจริงๆนะครับสำหรับรางวัล ดาวเมขลาหรือว่าจัดโดยสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย มีอยู่จริงไหมเป็นเพจปลอมไหมอะไรยังไง เดี๋ยวคลิปนี้นอนจะมาชี้แจงรายละเอียดให้ฟังแบบละเอียดนะครับ ก็คืออย่างนี้ครับการจัดงานเนี่ยมีขึ้นจริงๆครับที่กรมประชาสัมพันธ์ในวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งก็จัดโดยสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรางวัลเมขลาทองคำหรือไม่ไม่ใช่รางวัลเมขลาทองคำครับแต่ว่าเป็นรางวัลที่จัดขึ้นมาใหม่นั่นก็คือรางวัลดาวเมขลาซึ่งมันเป็นรางวัลใหม่ที่จัดเฉพาะ ลูกทุ่งกับลิเกแล้วก็สาขาหมอลำเท่านั้นก็เนื่องด้วยนี่แหละครับสาขาหมอลำเราก็มีกระแสพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็ให้การติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องเนาะซึ่งจากการที่เข้าไปสอบถามแหล่งข่าวสายบันเทิงแล้วเขาก็บอกว่าสมาคมผู้สื่อข่าวสายบันเทิงเนี่ยมันแยกออกเป็นสองส่วนด้วยกันทุกคนก็คือสมาคมนักข่าวสายบันเทิงแห่งประเทศไทยเนี่ยก็คือกลุ่มที่ มีพี่ๆวงการข่าวบันเทิงเนี่ยเป็นสมาชิกส่วนสมาคมผู้สื่อข่าวสายบันเทิงเนี่ยก็มีขึ้นก็มีอยู่จริงในประเทศไทยแล้วก็มีสำนักงานเนี่ยจริงๆซึ่งก็เป็นการที่จะจัดรางวัลอีเวนต์รางวัลเพื่อที่จะส่งมอบให้กับศิลปินแต่ละสาขานั่นแหละครับและแน่นอนครับก็คือสาขา ลูกทุ่งหมอลำหรือว่าลิเกที่จัดขึ้นล่าสุดเนี่ยก็คือมีการเปิดโหวตจริงๆครับทุกคนแล้วก็มีการจัดงานมอบรางวัลจริงๆครับทุกคนแต่ก็คือด้วยนี่แหละครับผลโหวตที่มันแบบรู้สึกว่าจะอลังการกันไปหน่อยทำให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยตกใจ ก็คือเอาง่ายๆว่ามันเปิดโหวตแบบไม่อั้นเลยอะไรเงี้ยหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยอะไรกันเลยทำให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยรู้สึกว่ามีความกังวลใจว่าจะเป็นมิจฉาชีพหรือไม่ก็คือไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับทุกคนแต่ก็คืออยากจะชี้แจงแบบนี้ว่ามันเป็นรางวัลที่เล็กลงมาจากรางวัลเมขลาทองคำทุกคนมันเป็นสาขาย่อยที่เขาจัดขึ้นมาเพื่อที่จะมอบรางวัลให้กับฝั่งลิเกแล้วก็หมอลำเท่านั้น พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็ตาม นี่เลยครับนานาจิตตังกันเลยตาม ความชอบความพึงพอใจที่จะร่วมสนุกนั้นอยากให้มองแบบนี้ครับว่าหากจะร่วมสนุกร่วมได้ครับแต่ก็เบาๆมือหน่อยเนื่องจากมันไม่ใช่ที่จะเป็นรางวัล เมขลาทองคำที่เรียกได้ว่าดาราศิลปินเนี่ยรับกันมาในอดีตนะมันเป็นรางวัลที่จัดขึ้นมาใหม่จริงๆแล้วก็ทางสมาคมผู้สื่อข่าวสายบันเทิงแห่งประเทศไทยเนี่ยจัดขึ้นจริงๆเนื่องจากนนโทรเช็ครอบด้านเลยวันนี้นนรู้สึกว่ากังวลใจกับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ด้วยด้วย ว่ามันจะถูกหลอกไหมถูกอะไรยังไงไหมแต่ก็คือนี่แหละครับความจริงก็คือมีมีสมาคมผู้สื่อข่าว บันเทิงแห่งประเทศไทยจริงๆแล้วก็โทรเช็คไปยังกรมประชาสัมพันธ์แล้วในวันที่สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยก็จะมีการจัดงานมอบรางวัลนี้จริงๆแต่นี่แหละครับก็อย่างว่ามันเป็นการทุ่มโหวตเพื่อที่จะได้รางวัลนี้มาก็ขึ้นอยู่กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แล้วล่ะครับว่าจะ อยากให้ลูกสาวหรือว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย ได้รางวัลนี้ไหม แต่นอนมองว่าหากจะเป็นการร่วมสนุกเล็กๆน้อยๆหรือว่าร่วมเชียร์ร่วมส่งกำลังใจเนี่ยร่วมได้ทุกคนไม่ได้ผิดอะไรแต่ถ้าเกิดว่าแต่มองว่ามันเป็นรางวัลเมขลาทองคำที่ในอดีตเขาสืบทอดกันมาเขารับรางวัลมาเนี่ยนอนเช็คแล้วว่าไม่ใช่รางวัลนั้นมันเป็นรางวัลที่รองลงมาอีกก็คือเป็นรางวัลสาขาย่อยในแต่ละสาขาในแต่ละอีเวนต์กันที่ทางนี่แหละครับสมาคมผู้สื่อข่าวสายบันเทิงเนี่ยเขาจะจัดมอบให้อาจจะเป็นสตริงหรือว่าดาราศิลปินหรือว่าลูกทุ่งหมอลำอย่างที่ล่าสุดที่จัดกันขึ้นมานี่แหละครับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็คลายความกังวลใจครับใครที่โหวตไปแล้วก็ถือว่าเป็นการร่วมส่งกำลังใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันหากได้ไม่ได้ก็นี่แหละครับขึ้นอยู่กับผลโหวต เพราะเนื่องด้วยรางวัลที่เขาจัดขึ้นมาเนี่ยก็คือนี่แหละครับเป็นการโหวตเพื่อที่จะแข่งขันกันฟาดฟันกันในสามคนนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอาอายสกุณาพรรวมไปถึงน้องยูกิไหทองคำหาก ได้รางวัลโหวตเยอะคนนั้นก็จะได้รางวัลไปก็ สุดแล้วแต่ความ พึงพอใจของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ครับว่าจะ ร่วมโหวตร่วมสนุกกับรางวัลนี้ไหมแต่เท่าๆที่เช็คมาเนี่ยยืนยันแล้วว่ามีการจัดงานนี้ขึ้นมาจริงๆครับแล้วก็มีรางวัลนี้เพื่อที่จะมอบให้กับศิลปินจริงๆแล้วก็เช็คไปที่กรมประชาสัมพันธ์แล้วมีการจัดงานมีการจองห้องประชุมเพื่อที่จะจัดงานนี้ขึ้นมาจริงๆไม่ต้องตกใจไปครับนั่นก็คืออีกหนึ่งรางวัลเนาะที่เรียกได้ว่าวงการบันเทิงเนี่ยเข้ามา ทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยได้ร่วมสนุกส่งกำลังใจให้กับ ศิลปินที่พวกเราชื่นชอบกันแต่ก็สุดแล้วแต่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่จะร่วมสนุกหรือไม่นี่ก็คือภาพรวมหลักใหญ่ใจความเลยนะก็คือสรุปให้ฟังหลังจากที่เช็คกันมาตั้งแต่ นู่นแหละครับหกโมงเย็นนี่อัดคลิปนี่ประมาณนี่เกือบเกือบสามทุ่ม ก็เลยอยากจะมาชี้แจงให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้เข้าใจกันว่า สรุปเลยก็คือหนึ่ง สมาคมผู้สื่อข่าวสายบันเทิงแห่งประเทศไทยเนี่ยมีการจัดมอบรางวัลนี้จริงๆแต่ว่าไม่ใช่รางวัล เมขลาทองคำที่เป็นรางวัลในตำนานที่ดาราศิลปินมอบกันมารับกันมาเป็นรางวัลสาขาย่อยออกมาก็คือดาวเมขลา ที่จัดมีเพียงแค่สาขาหมอลำแล้วก็ลิเกซึ่งแน่นอนครับว่ามีการเสนอชื่อโดย เอฟ ซี ด้วยเท่าๆที่ไปติดตามส่อง Facebook ส่องอาทางเพจของไอ้ที่เขาลงไว้นั่นแหละครับก็คือมีการเสนอชื่อนั่นแหละแล้วก็คือมาร่วมโหวตกันส่วนใครจะทุ่มโหวตอะไรยังไงก็สุดแล้วแต่ความพึงพอใจของ เอฟ ซี ครับเรื่องนี้นอนไม่สามารถที่จะไปห้ามหรือว่าไปอ่า อ่าเขาเรียกอะไรไป มีข้อจำกัดในเรื่องของการที่จะ ร่วมสนุกของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้ แล้วก็คือนี่แหละครับมีการมอบรางวัลจริงๆในวันที่สามสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กรมประชาสัมพันธ์สรุปใจความหลักใหญ่ใจความสำคัญเลยก็จะประมาณนี้แต่ที่นั่นเคยบอกว่ามันเป็นรางวัลระดับประเทศรางวัลใหญ่ก็ มัน ถ้าเปรียบเทียบได้มันเป็นรางวัลระดับประเทศไหมมันก็ไม่เชิงทุกคนแต่มันก็ไม่ใช่ ซะทีเดียวแล้วมันก็เป็นรางวัลกึ่งๆซะทีเดียวเพราะว่ามันขึ้นมันเป็นสมาคมที่ลงท้ายด้วยแห่งประเทศไทยทุกคนแล้วมันเป็นรางวัลมหาชน หมอลำมหาชนแห่งปี มันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลแหละครับที่น่าร่วมสนุกเนาะสำหรับใครที่จะเข้าไปร่วมสนุกก็ ลองพิจารณาชั่งใจกัน ให้ดีครับว่าจะร่วมส่งกำลังใจไหมแต่นั่น อยากจะแนะนำแบบนี้ก็คือตามกำลังทรัพย์ไม่อยากจะให้ทุ่มโหวตมากจนเกินไปสำหรับใครได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ซีเรียสกับรางวัลนี้แต่ว่าก็คือรางวัลเนี่ยเขาจัดขึ้นจริงๆมันมีการมอบรางวัลน่าจะมีการมอบรางวัลจริงๆเพราะว่าเช็คไปยังกรมประชาสัมพันธ์แล้วบอกว่ามีการจองห้องห้องประชุมจริงๆเช็คไปทางพี่ผู้สื่อข่าวบันเทิงแล้วแต่พี่ผู้สื่อข่าวบันเทิงเขาก็บอกประมาณว่า มีสองสมาคมด้วยกันเป็นสมาคม ผู้สื่อข่าวสายบันเทิงแห่งประเทศไทยที่อีก part หนึ่งก็คือสมาคมเนี้ยจัดมอบรางวัลส่วนสมาคมนักข่าวสายบันเทิงแห่งประเทศไทยเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีการจัดงานมอบรางวัลเหมือนกันหลายๆรางวัลเลยแต่ว่าพอจัดแล้วก็เหมือนกับนั่นแหละครับมีธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่แล้วก็ไม่แน่ใจก็เลยล้มเลิกความตั้งใจในการจัดที่จะมอบรางวัลกันไปแต่ก็คือทั้งสองสมาคมเนี่ยมีอยู่จริงแล้วก็มีการที่จะ ส่งมอบรางวัลให้กับศิลปินจริงๆก็เลยครับก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจจริงๆสำหรับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่ จะร่วมสนุกกับการที่จะส่งน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงให้ได้รางวัลดาวเมขลาในปีนี้หรือไม่ก็นี่แหละครับ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจเลยนอนชี้แจงให้ฟังประมาณนี้ว่ามีอยู่จริง แล้วก็โหวตได้จริงๆแล้วก็จะได้รับรางวัลจริงๆส่วนพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ตัดสินใจว่าจะ ให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้รับรางวัลนี้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจ แล้วก็คือนี่แหละครับโอ้โหนั่นก็เครียดเหมือนกันหลังจากที่ได้มีการเช็คมาหลายๆอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นเช็คทั้งฝั่ง หน่วยงานต้นสังกัดหรือว่าหน่วยงานที่จัดงานสถานที่รวมไปถึงพี่ๆที่เป็นแบบนักข่าวสายบันเทิงที่เขาเป็นตัวกลางในการเชื่อม ก็เพื่อที่จะอยากเอามาเอาข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงเนี่ยมาชี้แจงให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกัน ว่าจะตัดสินใจเดินหน้าต่อหรือพอพอแค่นี้แต่ก็คือร่วมสนุกกันได้ครับเป็นรางวัลที่ ก็ ขึ้นชื่อว่าเป็นรางวัลแล้วเนาะมันก็เป็นเกียรติยศแหละแต่ มันเป็นเป็นรางวัลใหญ่ มากๆระดับประเทศหรือไม่ นนมองว่ามันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดว่าจะร่วมสนุกร่วมส่งกำลังใจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้เนี่ยก็ ขึ้นอยู่กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ครับ นี่แหละครับคลิปนี้นั่นอยากชี้แจงประมาณนี้ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวงการหมอลำหรือว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาเล่าให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ